สวัสดีครับผม เอาครับ คลิปนี้สิพามาเบิ่งพวงเพชรได้อครับเนี่ย พวงเพชรซื้อเข้ามาตั้งแต่อุดรครับเนี่ย ลำละ 4 บาทครับเนี่ย ซื้อพวงเพชรเข้ามา งามแล้วครับ ใบบักใหญ่ ใบเขียวๆ แหล่ๆ เลยครับพี่น้องเว้ย พุ้นล่ะครับ พวงเพชร พวงเพชรล็อกนี่ก็สิประมาณ 6 ไร่ครับเนี่ย ซื้อเข้ามาจากต้นพุ้นเนี่ย เบิดเงิน 7,000 ครับเนี่ย ได้ประมาณ 6-7 ไร่ นี่แหละครับพี่น้อง 7,000 นี่ละ เบิ่งพี่น้อง นี่พวงเพชรงามแล้ว เบิ่ง ต้นแหล่เอ็นๆ เลยครับพี่น้อง พวงเพชร นี่พวงเพชรเด้อพี่น้องเด้อ แม่นพวงเพชรบ่ครับเนี่ย เบิ่งเอาเด้อ เพราะว่าผมซื้อเขามา เขาเพิ่นว่าพวงเพชร พี่น้องเบิ่ง แม่นพวงเพชรบ่ นี่แหละครับ ผมซื้อเพิ่นมาแต่อำเภอหยังหัวล่ะ จำบ่ได้ครับนี่ พวงเพชร งามดีพี่น้อง เกิดดีอยู่ครับ เพราะว่าซื้อเขามา เพิ่นตัดมาให้ลำสดอยู่ นี่คือพวงเพชร พุ้นละครับ ยาวลงไปพุ้นละครับ พี่น้อง ยาวไปนำกันเบิดพุ้นละพุ้นละ พวงเพชรเนี่ยพี่น้องเบิ่ง ก็งามอยู่ ยอดแร่ ยอดสวย อันนี้ก็ยกร่องเม็ดอยู่ครับ พวงเพชรนะ ยกร่องเม็ดอยู่ พี่น้อง ก็สูตรใส่เกียร์คือกันละพี่น้อง แต่ว่าหญ้ากะพุ้นครับ เริ่มหกอยู่ทางกลางๆ แน่ พวงเพชร อันนี้ก็เกล็ดมังกรครับ อันนี้ปลูก วันที่เท่าไหร่หัวเนี่ย ยังบ่ทันได้พอเดือนเท่าดอกตัวเนี่ยครับ นี่เกล็ดมังกร ทั้งพี่บ่ค่อยหกปานใดครับพี่น้อง เบิ่งพวงเพชรไปเรื่อยๆ ก็ได้สามเล็กๆ น้อยๆ ครับเนี่ย สามเป็นบางต้นครับ เอาเกล็ดมังกรมาสาม พวงเพชรงามครับผม หม่องกลางพุ้นให้งามคักพี่น้องผม งามลงไปพุ้นละ นี่คือพวงเพชร เพิ่นเอาเหงามาให้เบิ่งนำ เหงาหนึ่งก็ดกดก หัวยาวๆ แต่ว่ามาถืกดินทางบ้านผมสิเป็นจั่งใดก็บ่รู้เด้อพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับ ถ้าเฮาสูตรใส่เกียร์ เฮาหว่านเกียร์แล้ว มันสิงามสม่ำเสมอแบบนี้แหละพี่น้อง มันสิงามสม่ำเสมอแบบนี้แหละ ขึ้นมา โอ้ อันนี้ว่างสามต้นพุ้นต้นเนี่ยพี่น้องเอ้ย สี่ต้นวะ สิได้หาเกล็ดมังกรพุ้นละมาสาม ละปีหน้าผู้ใดสนใจก็ถามมาซื้อเอาเด้อครับเด้อ พันธุ์เด้อครับ แต่ว่าต้นมันงาม ต้นมันสวยอยู่แล้วครับเนี่ย เพราะดินมันงามอยู่แล้ว ดินแถวนี้ นี่พี่น้องเบิ่งเอาเลย ดินสวยดินงามอยู่แล้ว ใบสวยใบงาม อีก ถ้าขึ้นมาฮอดเคียงแอวนี่ ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย มันสิแหล่กระปื้อเลยเพิ่นว่า แต่เพิ่นว่าดอกว่า เพราะว่าผมก็หัวแต่เอามาปลูกปีนี้หนึ่ง พวงเพชร ล็อกนี้ก็ 10 ไร่คือกันครับ แต่หากปลูกพวงเพชรได้ประมาณ 6-7 ไร่ อันนั้นก็ปลูก 89 89 ก็เกิดบ่ดี พอพี่น้องได้สามไร่ 89 ก็ได้ เอาสิพาย่างมาเบิ่ง 89 จากเบิดครับ มันได้สามหลาย นี่พี่น้องเบิ่ง นี่ละ 89 ก็สามแล้วครับ กำลังแตก กำลังเกิดแล้ว อันนี้ 89 ครับ แบบล็อกนี่ 89 เบิด แต่หากเอาเกล็ดมังกรมาสามด้วยพี่น้อง เพราะว่า 89 มันเบิดพันธุ์ ขอเบิ่งเนี่ย สาม โอ้ย อันนี้ปลูกชุดหลังครับ ชุดที่มันแดดฮ้อนๆ เนี่ยครับเนี่ย แดดฮ้อนๆ แล้วมันลวกครับพี่น้อง ก็ถึงลำมันเฮาก็บ่สดปานใดครับ ที่เฮาเอามาซำไว้โดน เฮาเอามาซำไว้ 2 เดือน 3 เดือนแล้วพี่น้อง บ่มีก็ต้องได้เอามาปลูกก่อน เพราะปีนี้ปลูกหลายครับ ปีนี้ปลูก 80-90 ไร่ปีนี้ ยังบ่แล้วเลย มื้ออื่นก็สิพากันไปปลูกมันแปลงพุ้นอีกครับ 18 ไร่พอครับ เอาให้มันแล้ว ไปซื้อลำมันมาแต่ขอนแก่นพอพี่น้อง เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อ ดูแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมนำแน่ สวัสดีครับผม